สวัสดีค่ะ
เย้
ตอนนี้เราอยู่ในรายการเข้าครัวกัน
เข้ากันใช่เหรอ
อยู่กับชนะกันนะคะ เราจะทำเมนูขนมอันหนึ่งที่ทุกคนน่ะขอมากันแบบตลอดทุกครั้งเลยว่าต้องทำเมนูนี้
คือมาการอง
คือมาการองนะคะ มาการองที่เราจะทำวันนี้จะทำเป็นรสทุเรียนค่ะ
เอาเลยเชฟฝ้ายสายกากจะต้องแบบเปิดสูตรดู
คือทำไม่เป็นไง สูตรเนี่ยได้มาจากครัวป้ามาลาย
มารายแครีนะ
มารายแครีจ้ะไม่ใช่โอ้กดดันมากเลยว่ะ อันนี้คือไม่เคยทำมาก่อนเลยอะส่วนผสมเขาต้องใช้อัลมอนด์ป่น
นี่แอลมอนด์ป่น
อัลมอนด์ป่นใช้ 70 กรัม อาจจะทำตามสูตรป้ามาลายเด๊ะๆเลยนะ
แล้วดูว่าสุดท้ายจะมาเหมือนเขาหรือเปล่าช่าง
อันนี้คือเทลงไปเลยใช่ปะ
เทลงไปเลยฮะ
วิ
60 กรัม
60 กรัมแล้ว
นี่ไงเป๊ะ
อู้ 71ว่ะ
ไว้1 กรัมนะ
กรัมเดียวไม่เป็นไรบ้าไม่ได้มันต้องตามสูตรเจมาลายแครี่
อู้ 70 แล้ว
เติม
น้ำตาลไอซิ่งเราจะใช้ 120 กรัม
นี่เป็นลูกมือนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อุปกรณ์
ไฮเทคมากเลยอะ
ไฮเทค
รู้สึกคิดถูกที่ว่ามาพึ่งสตูนี้
ที่นี่ถ้าเกิดใครอยากมาทำอาหารมาทำได้นะครับ
ใช่เหรอ
เห <laughs> รอใส่ซิ่งกี่กรัม
120 กรัม เราเลือกอันนี้มาเพราะว่าอะไรเพราะมันถูกที่สุด
เพราะว่า โอ๊ยมันเบาจังล่ะ
มันไม่หวานหรอก
อีก2 กรัม
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
รั่วรั่ว
121แล้วไม่เป็นไรกรัมเดียว
กรัมเดียว <laughs> เอาเป็นน้ำตาลนี่ไม่เป็นไรเลยนะนี่ได้แล้วอ่ะ
ถามป้าแป๊บ เราจะต้องเอาทั้งสองอย่างอะไปอบไล่ความชื้นก่อน เราจะอบใช่ไหม
ไม่มีได้เหรออุปกรณ์เรามีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นี่ห้องแลบหรือเปล่า
ทีนี้เราจะต้องเอาสองสิ่งนี้ไปอบประมาณ 10 นาทีนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 90-100 องศาโอ้ polka dot
แล้วดูแบบ น่ารักมากลายจุด
ถุงมือน่ารักเชีย
อบ
ประมาณ 10 นาที
เอาละเสร็จแล้ว
ความชื้นก็ได้หมดไป
ไม่มีความชื้นแล้วอะไม่มีเลยอะ
ลองจิ้มได้ไหมอ่ะ
ลองดิร้อนดิอุ่นๆบ้าง
อุ๊ยไม่มีความชื้น
ความชื้นจากมือเนี่ยลงไปแล้ว
แล้วทีนี้เราก็จะร่อนนะคะ ให้มันเป็นแบบเนื้อละเอียดละเอียด
อุ้ยโอ้โหร่อนสวยเลยอะลงไปเลย
อุ้ยมันได้อยู่ อีกนิดนึงขาดอีกประมาณ 5 กรัม
นี่คือไม่มีความชื้นเลยนะแต่ติดใช่ โอเค
แล้วก็ร่อน
โอ้นี่เราก็จะร่อนให้มันละเอียดละเอียดเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปเป็นแบบสากๆในเนื้อของมาการอง
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ก็สักพักอะ
เฮ้ยมันออกน้อยมากเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่ะลองสิ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อย
นี่จะบอกต้องทำแบบเนี่ยหกละ
โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมากะลอง
ไม่มีอะไรไม่เหนื่อยอะทำอาหารเน้นสนุกเราต้องแบบ
เห็นเขาบอกว่าขั้นตอนนี้ยากที่สุดแล้ว
มาช่วยกัน
จริงเหรอ
ใช่ยิ่งละเอียดยิ่งอร่อยเวลากินมันจะไม่สากคอ
ใช่เมื่อกี้ก็หนักพายปัดตกไปแล้ว
ต่อไปมาเตรียมส่วนผสมส่วนที่2ก็คือจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด 65 กรัมว้า
อัว
ว
เนี่ย50 กรัมแล้วเนี่ย40 กรัมนะน่าจะ2 ฟองนะ
อันนี้ 46 แล้ว ว้าวว้าว
<laughs> ร้องเหมือนเป็ดเลย
ตีซะว่าไข่2 ฟองประมาณนั้น
น้ำตาลทรายใช้
70 กรัมโอ้ยน้ำตาลละเอียดมากอันนี้คือเราใช้น้ำตาลที่แบบไว้ทำเบเกอรี่เนาะมันจะละเอียด
ตีเลยนะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไป
อ๋อเราจะใส่แบ่งเป็น3ส่วนนั่นเองอ่ะส่วนที่1ปึ๊บ
เฮ้ยได้ได้นี่
อุ้ยดีขึ้นได้อยู่
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
นี่ไง
ขั้นตอนนี้เราจะต้องใส่สี
แล้วอันนี้บังหน้า
เอาละ เราไม่มีสีเหลือง
เราจะทำเป็นรสทุเรียนใช่ป่ะแต่ว่าเราเข้าใจไปเองว่าเรามีสีเหลืองแล้วที่จริงเรายังไม่มีเราก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยก็เลยจะใช้อะไรวะสีเขียว
ก็คือเปลือกทุเรียน
อืมคือเปลือก
คือเปลือกทุเรียนนั่นแหละเอาผสมสีเขียวลงไป
นั่นเอง ดูดิจะเป็นเขียวแบบไหน
เท่านี้เนาะ
โอเค
ทีนี้เราก็เอาส่วนผสมที่หนึ่งมาเลยก็จะใส่อันนี้ลงไปส่วนผสมเราจะแบ่งเป็น3รอบเหมือนกัน
ชัดเจนมาก
ตะล่อมให้มันเข้ากันวิมันดูอู้นี่ไงเหมือนที่เราดูในคลิปเลยอ่ะสีน่ารักมากสีเป็นแบบมิ้นท์อะ
แต่พอเคี้ยวปุ๊บ
แต่กลิ่น นี่ไม่มิ้นเลยนะ
ทุเรียนเลยจ้า
เทมาเลย
เทเลยเด้อ
อืม
พอยัง
โอเคโอเคเนี่ย มันจะต้องเป็นเส้นย้อยๆเหมือนริบบิ้น
นี่มันก็ใกล้ๆแล้วนะเนี่ยคนอีกนิดหน่อย
นี่นี่นี่ดูดิเห็นไหมเฮ้ยมันเป็นริบบิ้นแล้วนี่เลยเอา
โอ้ย <laughs> ขาดซ้
ขาดปุ๊บหยุดเลย
อู้นี่ไงนี่ไง
ได้แล้ว
นี้เราจะเอากระดาษไขไม่ว่าลองถาดอบอ่ะ
ใช
คือ่มันจะมีซิลิโคนที่แบบเป็นกลมๆให้ก็มีนะเราใช้ความสามารถในการกะเอาก็ได้
ทีนี้เราก็ต้องกะให้วงกลมมันพอๆกันเนาะมันจะได้พอดีกันอะเวลาเอามาประกบกัน
มันได้เยอะมากอ่ะ
โห
เอาใหญ่แค่นี้
โหอย่างนั้นเลยเหรอเอานะหนึ่ง <laughs> ตรงไหน
มันลุ้น
นี่นะ เอา
คือมันต้องมีหัวบีบด้วยไงแต่ว่าอะไรวะทำไมเรามีข้ออ้างเยอะจัง
มันไม่ได้ มันไม่ได้แถมเขาเรียกว่าการทำมาการองแบบว่าหาวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ที่มีในบ้านไง
เอาเท่าที่มีเราจะจุลงไปแล้วนะ
ำพี่ฝ้ายมีความสามารถว่ะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่
เผื่อพองด้วยนะ
เอาเหรอ
<laughs> เว้นเว้นหน่อย
ทำไมมันยอดสูงจังเลยอ่ะ
มันเริ่มใหญ่ขึ้นนี่ไงมันจะได้อันใหญ่ๆแล้วก็สะบัดใช่ไหม
โอ
เฮ้ยมันใกล้กันไปหมด้แล้วเนี่ยไม่ต้องเรียงสวยเอาศิลปะแล้วกัน มันสนุกว่ะขั้นตอนเนี้ยอย่างน้อยก็ดีกว่ากองอ่ะนี่อันนี้คือแบบทำตามไซส์ตัวใช่ไหม <laughs> คือพี่ฝ้ายบีบอันกระจุกกระจิ๊กพอเป็นเราบีบเนี่ย อ้วนใช่
อืม
มันจะลงอีกไหมคิดว่า
ก็ได้อยู่นะ
ลงเดี๋ยวก็ลง
ใช่อันเนี้ยถูกต้องมันคือมาการองทุเรียนจริงก็แบบ
อ๋อมันแหลมๆ
ฐานก็เอาเป็นแบนไงแล้วไอ้แหลมๆข้างบน
อืม
มา <laughs> การองทุเรียน
ทีนี้เราก็จะต้องพักไว้ประมาณ15นาทีเพื่อให้มาการองมันเขาเรียกว่าอะไรนะแห้งเซ็ตตัวก่อนที่จะไปอบนะ20นาทีแล้วจับได้ไม่ติดมือมันก็จะแห้งๆแบบนี้ไอ้ที่ยอดแหลมๆอ่ะคือเรากดลงเรียบร้อยแล้วเว้ยให้มันเนียนๆมาแล้วก็จะมาเข้าเตาอบที่150องศา
อืม
กี่นาทีครับ
10 ถึง 12นาที
เฮ้ยก็ไม่นาน
แต่ว่า นั่นแหละแล้วก็รอ12นาทีมาต่อไประหว่างที่เรารออบก็จะมาทำเขาเรียกว่าอะไรทำไส้เราใช้ไอซิ่ง30กรัม
ได้ นี่เตรียมมาแล้ว
เตรียมมาเรียบร้อยพร้อมเทมาก3
ตัดภาพมา
เฮ้ย
แย่แล้วก็นี่เลยค่ะคือจะใช้เป็นแบบเนยจืดนะจริงๆตามสูตรเขาใช้80กรัมก้อนหนึ่งมัน200นิดๆใช่ป่ะเราก็เลยหั่นครึ่งไปเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลลงไปเลย โอ้ยร้านแกะทุเรียนทางนี้ก็จะเด็ด
ช่วยกันทำมาหากิน
โลละ1,900 โอ้ my god
น้ำตาจะไหล
ว้า
ว้า
มา
ย
ย
ดังทองคำเนอะมัน
โอ้โหอันนี้ง่ายมาก ดูดิแค่ใส่ลงมาก็เบะ เอาละเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
เฮ้ยมันดูดีมากเลยอ่ะ
เหมือนคัสตาร์ด
วิดูดีว่ะเขาเรียกอะไรนะเป็น texture ของทุเรียนมีด้วยน่าจะประมาณนี้เฮ้ยมันสีเหลืองสวยเนาะ
เป็นต่อน
ใช่มันครีมมันคัสตาร์ด
อะไรมันจะไส้ทุเรียนได้แบบเท่าเรานี่คือใส่จัดเต็มมากมีทั้งกลิ่นทั้งสัมผัสทั้ง texture
ชอบที่มันมีเนื้อ
ตอนนี้ก็12 นาทีแล้วเสร็จแล้วทำไงดี
ก็เอาออกมา
เอาออกเลยฮะ
เอาเลยอ่ะเปิดเลยเหรอ
พักไว้ อย่า
จ้าว้า
ว้าล่างไม่ต้องสนใจนะ
ว
อะไร
อันล่างไม่เกี่ยว
เฮ้ย โอ้ ได้อยู่มาเฮ้ย
ได้อยู่ ไม่หอม
หอมมากหอมมาก
อย่าเพิ่งยกสูงมาก
เอาพักไว้ก่อน
น่ากลัว
เราจะพักไว้ให้มันแบบเย็นตัวลงอ่ะไง
อ่ะหงายเอาคู่ไหนก่อนคู่ไหนที่สวยที่สุด
อ่ะแถวนี้เลย
อุ้ยเนื้อเนียนได้ใจอ่ะ
นี่สวยนะโอ
โอ้ ผมมาเลย เห็นไหมบีเองแล้วก็ถ่ายแต่ด้านที่สวยไง
เฮ้ยดีนะที่แบบว่ามาการองไม่ใช่สีเหลืองอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ตัดกัน
เห็นไหมมันคือแผนไง
โอ้มันคือความดีงามโอ้
ก็เลยแบบหลอกไว้ว่าอย่าซื้อดูดิ
อ่ะปิดได้เลย
อ่ะคล่องแล้วนะที่พี่ฟ้าคล่องมาก
แล้วคล่อง และมาการองทุเรียนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่ามาการองอะทำเสร็จแล้วจะต้องทิ้งไว้ประมาณ24 ชั่วโมงประมาณวัน2วันก่อนมันจะได้แบบเรียกว่าอะไรวะ texture มันจะดีที่สุด
มาชิมพร้อมกันเลย1 2 3
เฮ้ย
อร่อยดีทำขายแป๊บดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
คือกลิ่นทุเรียนมันแบบ มันกำลังละมุนแบบว่าคนกินทุเรียนไม่ได้ก็ยังจะน่าจะกินได้นะ
ให้เรา texture มันได้นะมันแบบข้างในมันมีความหนึบๆอะ
แอบฝึกทำมาแน่
เออแอบทำมาแน่เลย
ๆนัดกันแล้วนะพี่ฝ้ายทำทุกวันเลย <laughs> คือหน้าตาอาจจะแบบอันไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ยอาจจะเหมือนตลาดนัดแต่คือรสชาตินี่คือแบบติดแอร์ยังต้องแบบ
เอออร่อยจริงๆนะเนี่ย
ถือเป็นการทำมาการองครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จว่ะ
เสร็จไปแล้วนะครับ
เสร็จไปแล้ว
<laughs> จัดจานทำไมเนี่ย
ไม่
ลองไปทำดูได้เดี๋ยวฝ้ายจะแปะสูตรที่เป๊ะๆเอาไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็ขอบคุณชนะการด้วยที่ให้เรามาได้ตุ๋นครัวใช้
ก็เลยต้องมานั่งประกอบอยู่ในคลิปไม่ใช่ก็ช่วยกันทำไง
แต่ว่ามันจะมีจะทำอีกสูตรหนึ่ง
ใช่มาการองยักษ์
จะทำเป็นมาการองยักษ์คือต้องไปดูในช่องชนะกันสำหรับวันนี้หมดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อร่อย สวัสดีครับ
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that.